แถบรองเท้า อ๋อรองเท้าทอง give me a go
โอเคเอา ช่างแม่ง ไม้ก่อนเลยอย่างแรก ว่าแต่ไอ้เหลืองๆไม่คืออะไรวะ
หาหินให้เราหน่อยด้วย
ไอ้จุดเหลืองๆไม่คือหมายคำถามไม่เดียว
ที่ไหนอะรองเท้า เหลืองๆอะนะ รองเท้าทองไง
ว่ามันมีจุดเหลืองๆอ่ะเป็นเครื่องหมายคำถาม ก็ตกใจอยู่
อ๋อ quest
เราจะไม่รีบทำ quest ใช่ไหม
เรายังไม่รีบเราต้องตั้งตัวให้ได้ก่อนไอ้ชาย เร็วเร็วเร็วรีบรีบตัด
เรา จะไม่ซัมมินามินาเอเออีกรอบใช่ไหมเอา workbench มาละ
ใช่เลย บวกเบนมาแล้วสร้างเลยสร้างเลย
สร้าง landmark ตรงไหนดีวะ เอาข้างๆไอ้เหี้ยนี้
ตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาอาหารอยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ศูนย์ damage ไอ้เหี้ย ช่วยกันตัดช่วยกันตัด
เชิญตัดเชิญตัดเชิญตัด เออ เออ เออ
double
เออเออคัดขวา
พร้อมเพรียงกันขุด
ครับขวานครับขวาน ครับขวานเพิ่มไอ้ครับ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 ขวานเพิ่มเออ มาเผื่อด้วย ขอเปิดกันนะ
อ่ะได้ละหนึ่ง
โยนไปเลยโยนไปเลยเฮ้ย
เอามาเอาขวาน โยนมาแล้วมาเอาขวาน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ที่โต๊ะนี่
Thank you
ติ๊ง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 
เดี๋ยว ไอ้ชายมานี่นี่มีเกวียนตรงมีเกวียนตรงนี้มีเกวียน
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ มิกฟรี นั่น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 ปั๊บปั๊บปั๊บเอามันเอา ของด้วย
ถ้าข้างในบ้านกูเอาไปหมดแล้ว
เอาโต๊ะไปปั๊บ ย้ายทั้งดีย้ายมีคุณภาพ โอ้ยโอ้ย มีแอปแอปอยู่โอเคไม่เป็นไรในเกวนมีอะไรนะเก็บไปแล้วใช่ไหม
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว เอาอะไรกูให้มึงเลือกของสองชิ้น
ทำได้ไม่ได้
กูถามในตอนนี้มึงหิวมากไหม
มา
เอาแอปเปิลไป
เฮ้ยเจ็ดช่วยตีหน่อยดิ มันตีได้ปะ
ตีทำไมวะ
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม ปูเชนมันจะหลบนะ
ไม่กล่องเอาไปแล้ว
ได้หรอ ไม่ได้
ตีทำไมตีทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ทรัพยากรเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เหี้ยอนุสาวรีย์ใครทีโพสวะ
เสียเวลา เก็บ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  จริง ไม่รู้เห็นอะไรเก็บมาก่อนเนี่ย
ไอ้ จับมือแล้วนะ
ชิบหาย เดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ยเก็บ
ตรง quest ตรง quest
ไป quest โอเควิ่งไปครับ
เฮ้ยไม่มี pickaxe
สวยแอปเปิล เชียเพิ่มเยอะว่ะ ฮะอยากได้ pickaxe ใช่ไหมมานะมึงอยู่ไหนเนี่ย
ครับครับเผื่ออยู่ใกล้จุด quest
รู้สึกมันมีอะไรตามหลังยังไงก็ไม่รู้
มีอยู่แล้วแหละจุ๊มเหม่ง
มันจุ้มเหม่งมีอะไรเจอแคมป์ไฟ
มึงเจอแคมป์ไฟมึงมาช่วยเพื่อนมึงก่อน
กำลังวิ่งไป เดี๋ยวถูกทางยังไกลไกลถูกแล้วไกลถูกแล้ว
กูต้องวิ่งไปหามันละ
ว่ายเหี้ย เจอจุ้มเหม่ง โอ้ย โอ้ย แต่ว่า แมปเช็คกับแมปอยู่ไหนวะ ไปไกลแล้วไกลแล้ว
ไอ้ชายอยู่ไหนชายอยู่ไหนเฮ้ยไอ้ชายอยู่ไหนชายอยู่ไหน
อยู่แถวนั้นใช่ไหม
กูอยู่แถวบ้านไม้กูอยู่บ้านไม้กูอยู่บ้านไม้เช้าแล้วเช้าแล้ว โอ้ยโอ้ย
มาไว้ไม่ถึงวะ
โอ้ย
ไม้
ไอ้เหี้ยมึงเดินมาหามึงหายไปไหนไอ้เหี้ย
เอาวิ่งสวนไปอีกทางไหม
กินเมียกู เอาเพื่อนกูไอ้เหี้ยหลงสม ไปไหนไอ้อ้วน อ้วนมึง ไอ้เชี่ย เฮ้ย เฮ้ยแก๊งเด็กเป็ดแก๊งเด็กดอกแก๊งเด็กดอกอ่ะ
Just myเอาแวน
ไอ้
มา
ข้างบนกูนั่นน่ะ
พวก
ไปชุบกูหน่อย
เออโอเคโอเคโอเคเห็นแล้ว
แก๊งเด็กดอกมาเล่นมึงแล้ว แก๊งเด็กดอกไล่กระทืบ
เจอทักษะ PVP ด้วย
อะไรเนี่ยโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
เจอทักษะ PVP กูหน่อยไปพวกเด็กน้อง โอ้ยนิ้วกูเก่งเลยเนี่ย
เฮ้ยมายังวิ่งไปชุบกูด้วยเหลือตัวเดียวตัวเดียวแล้วตบไปชุบคนไปชุบกูก่อนข้างบนข้างบน กินอาหารแล้วไปชุบกูด้วย
ไอ้เชี่ยนิ้วเก่งไอ้สัส
เร็ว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 มึงชิปแล้ววิ่งไปเลยเร็ว
วิ่งไม่ออก
วิ่งไปชุบกูหน่อยวิ่งไปชุบกูหน่อย ชุบกูพออย่าโดของกูก็ได้อย่าโดของกูเลยกูขอละ ไอ้เหี้ยมันโด
น่าสแปม มันออโต้ไอ้สัส โอ้ย
Thank you
เทคนิค PVP อันแพรวพราว ไหวเหี้ย โอ้อาหารไอ้เหี้ยขอบคุณพระเจ้า
เยอะอาหาร
มีเหี้ยอะไรเนี่ย กิบิดาโก
Give me a go go
แต่ก่อนอะไร
มาแล้วจุ้มไม่มีอะไรจุ้มไม่มีอะไร
ไอ้พวกจุ้มเมงมันมาให้แล้ว หวังว่ามึงจะไม่ตายก่อนนะไอ้สัสเลย
ยัง
โจทย์เก่า
โอ้ยโอ้โอ้
ไหวหิน
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
Run for your life
วิ่งเพื่อความอยู่รอด
แลนสไลด์ เอ๊ะทำไมหน้าตาคุ้นๆไอ้จุ้มไม่ไปกู
ไปจุ๊มเหม่ง ไปจุ๊มเหม่ง
บีฮอปบีฮอป บีฮอปเพื่อเอาตัวรอด
เบี้ยวไป เบี้ยว เฮ้ย ไอเชี่ยแล้วเนี่ย
เทคนิคแพรวเรา
พวกกูเล่นเกมอะไรเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ย
ตายหาแล้วเพื่อน
ยังอยู่ดี โว้ย
ไอ้เหี้ยหินมันแรงสุดแล้ววะ
โอ้ย
กูนี่แหละจะตายแล้ว
หินมัน มีอาหารไหมกินอาหาร
เช้าดิเว้ยโอ้
เฮ้ยกูจะแตกกันทางกูแล้ว ไม่นะ
ปวดสักเลย
เฮ้ย
ผมรู้สึกเหนื่อย
อิช
มากครับคุณแอนเดอร์สัน
อิช
ผมเหนื่อยมาก
กูก็เหนื่อยเว้ย กูก็เหนื่อย โอเคต้องไปชุบมันก่อนมาชุบไงนะ กูไม่ได้อยากจะเก็บของมันเลย
อีกครั้ง อีกครั้งกดอีกครั้ง เอาละสิ่งที่เราควรมีตอนนี้คืออะไรรู้ไหมเกต
คือ
โฮม
homeless
เออตอนนี้เราเป็น homeless เลย
อ้าวเอาเห็ดไปกินก่อนแล้วกัน แอปเปิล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 กู drop ไว้แล้วกูกินขนมปังเนี่ย
โอ้โอ้โอ้หมุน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 อยู่ไหนวะ
ข้างบนข้างบนนั่นนะข้างบน
อยู่ไหน เหรียญกูไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยถ้า live stream ได้เกมนี้คงบันเทิงวันนี้ เออ charcoal ไหมขุด coal หน่อย จะได้มี torch ที
โอเคเดี๋ยวไปทำบ้านต่อดีกว่า แล้วกูคิดอะไรอยู่เดี๋ยวไปทำบ้านใกล้ๆโกเลมเนี่ย
golem ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่
หนี
ทำบ้านตรงไหนดีวะเนี่ย
มาข้างล่างเนี่ยตอนนี้มองแผนที่ตามมา
ไอ้อะแล้วไปทำอีท่าไหนมันโกเลมมัน spawn อัดหน้าได้มัน
อ๋อยิ่งเราเขาเรียกว่าไงนะ ยิ่งเรานานอะอยู่เกมนี้นานเท่าไหร่โกเลมมันยิ่งโผล่มาเท่านั้น เอาง่ายๆยิ่งผ่านเท่าไหร่เขาเรียกว่ามันยิ่งดุ
อ่ะ เดี๋ยว กูเจอเฮียอะไรก็ไม่รู้กัน
อะไรเลย
รูปปั้นอัดกับต้นไม้
ตรงไหนวะนั่น
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะมึงอยู่ไหนเนี่ยกูหาอยู่
อยู่คนละที่อยู่คนละที่กูเจอแหล่งฟาร์มเนื้ออยู่
เจอมึงแล้วเพื่อน
เปิดกล่องได้นายชายเปิดกล่องแล้วก็เอารับ skill ไอ้พวกนี้จะช่วยให้มึงเก่งขึ้น
ไม่มีตังค์แล้ว มันไม่มีตังค์ เฟรนกูไม่มีตังค์ กูจะเปิดยังไง
มีเท่าไหร่ชาย
มึงเอาไปหมดแล้ว
<laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่แถววัว
วัวไหนวะ
วัวแถวนี้มีกล่องเปิดแล้วด้วย
ก็น่าจะเพื่อนมันอะ
ใช่กูอยู่ข้างหลังมึงอะ ไม่ใช่มาดูดิ ไอ้เหี้ยมึงจะโดนวัวขวิดตายเหรอวะ
อ่ะฮะ เนื้อไม่เอาตังไป ทำแล้วก็ทำ
ไหนวะ โอ้โห88ใช่ทำอะไรก็ทำใช่ไหม
กูจะเข้าถ้ำก่อนแหละกูว่าในถ้ำมันต้องมีอาวุธต้องมีอาวุธแน่ๆ
สี่บล็อก
เพราะในถ้ำมีแร่ว่ะ
เออ ความสามารถกูนี่มันอะไรกัน
เฮ้ย ไอ้ชาย กูได้ละ
อะไร
เรียกกูว่ากัสได้เลย
ทำไมวะ
กูคือกัส มา <laughs> กูคือกัสแล้วกูมีดาบ Dragon Slayer เลยชาย
ที่ไหนวะ
กูคือ warrior ของพวกมึงกูคือนักรบอันเกรียงไกรนี่ชายเห็นไหม นี่เห็นไหม
มึงไปเอาอีโต้สับหมูที่ไหนมา ไหนไหนขอดูอีกทีดิ
ในถ้ำในถ้ำ
มึงถือยังไงขอดูอีกทีดิ ไหนส่งไว้กูถือบ้างดิ
เออส่องถือดิเผื่อทำเผื่อได้พอปก
เดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยววะ
อันล็อกโหลด
เฮ้ยคัตเตอร์
เออไอ้เหี้ย
ส่งมาข้าจะเอาอาวุธนี้ไปใช้ต่อสู้
เอาละเอาไม้ เอาเพียเบิกเป็นไปได้แล้ว
อ่ะไหนๆ เซนี่เอานี่ไปของเอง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 เอาไปเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดหน้าที่นี้เอา charcoal ไปด้วยเอาไปด้วย อันนี้แผนที่ไม่รู้ไปทำอะไรได้ทิ้งไว้นี่แหละ
มันจะมืดอีกแล้ว
มา ดาบ อาโช อาโช
เอาละฝากด้วย
อาโช
ฝากที่เหลือด้วยเก็ต
ข้ามีดาบ ข้ามีดาบ
ข้ามิตรอ้าวไม่ใช่
อืม แต่เลือดยังไม่เต็มมาดินี่แหละ
ยังไง เอาละมันจะเสร็จก่อนไหม หรือเราจะเสร็จมันก่อน
ทำแคมป์ป้องกันเลยทำแคมป์ป้องกันปิดไปเลยเออ ไอซีอยู่ไหนไอซีอยู่ไหน
ตรงไหนตรงไหน
ปิดไปเลยปิดไปเลยปิดไปเลย
แป๊บกำลังทำอีกอันหนึ่งอยู่ กูไปเอา workbench มา
มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วคาบเลย
คุ้มกันด้วย
<laughs> มา
รอตอนไหนว่าประตูอยู่ไหนวะ
เร็ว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 เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
มันถล่มด้านข้างมันถล่มด้านข้าง ข้ามาช่วยแล้ว
ไอ้เหี้ยชุ่มเหม่งวิ่งตามหลังแบบ
โกเลมโกเลมวิ่ง
วัด กูเพิ่งมีเลือดอยู่ไอ้สัส
โอ้จุ๊มเมงดุจุ๊มเมงดุจุ๊มเมงดุ
กู ก็เหี้ย
จุ๊มเมงดุ
โอ้ย
จุ๊มเมงดุ จุ๊มเมงดุจังหวะ ไปหยิบดาบกู
วิ่ง
ไปหยิบดาบกู
ไปเลย
วิ่งไปหยิบดาบกูไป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 หยิบดาบกูมาไปหยิบดาบกูมาเร็ว
อ่า ไอ้จุ๊บ
ไปเอาดาบกูไปไปเอาดาบกู ไปหยิบดาบกูซะดาบ Dragon Slayer น่ะ
เดี๋ยว ไอ้ว่าเบลด
นั่นน่ะนั่นทางซ้ายซ้ายมือข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไอ้เหี้ย
เดสามแล้ว
ตะโกนเลยไม่อยู่เหี้ย โกเลมไม่มาอยู่เหี้ยอะไรตรงนี้ เฮ้ย
จัดการมัน
โอ้ย ให้กูกด หน่อยได้ไหมเออได้ไรเหี้ยไอ้ damage แค่9เองนะวะ อาวุธกูดีมาก ไอ้ damage แค่9ไอ้สัส